สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถขุดขนาด ยี่สิบ ตันนะฮะลูกค้าครับมาแนะนำให้ชมกันนะครับผมเจ้าตัวนี้เนี่ยจะเป็นรถขุดนะครับของยี่ห้อ CATERPILLAR นะเป็นรุ่น สามสองศูนย์ D Dog นะครับลูกค้าครับอ่าตามชื่อสคริปต์ของเราเลยนะตัวนี้นะครับ สามสองศูนย์ D Dog นะแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับสเปคนะฮะที่เป็นสเปคลายหัวกระแทกนะฮะเดิมๆจากโรงงานแบบนี้ติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับนี่นะฮะลายหัวกระแทกหรือว่าลายแย็กนะมีติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ไม่หนำซ้ำนะฮะเจ้าตัวนี้นะฮะยังมาพร้อมกับตัวสเปคใบแท็กใหญ่ด้วยนะครับนี่นะฮะแท็กใหญ่พิเศษนะถือว่าออปชันเนี่ยค่อนข้าง full option มากๆนะฮะทั้งใบใหญ่เอ่ยนะฮะทั้งลายแย็กเอ่ยนะฮะมีติดมาให้ทั้งสองแบบเลยนะครับลุยงานก่อสร้างก็ได้นะฮะหรือว่าจะลงเลนนะฮะลุยงานบ่อก็ได้เช่นเดียวกันนะครับตัวนี้นะครับนี่สวยนะในส่วนของแขนนะฮะ arm boom พวกนี้เนี่ยไม่มีรอยร้าวรอยดามเลยนะครับนี่ให้ดูอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะครับเนี่ยนะฮะเนียบเลยนะครับตัวนี้นะครับสวยนะคันนี้นะครับใบธงใบแท็กเนี่ยสวยหมดนะนี่นะฮะเนียบเนียบเลยด้านข้างนะฮะแน่นอนนะมีช่องเก็บของติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับตัวนี้นะครับเพื่อจะเก็บพวกประจงประแจนะฮะกระบอกจาระบีเนี่ยก็เก็บตรงนี้ได้เลยนะครับนี่นะฮะขึ้นมาด้านบนนะครับสภาพหน้าตาด้านบนนะครับก็จะหน้าตาประมาณนี้นะฮะลูกค้าครับนี่สวยนะเดี๋ยวลองดูมอเตอร์สวิงกันนิดนึงนะครับ นะครับแห้งๆเลยนะฮะพวกปั๊มนะฮะเมนสายนะฮะแพร control พวกนี้เนี่ยนะฮะไม่มีจุดรั่วซึมเลยนะครับสายเสริงเนี่ยก็ยังสวยมากๆนะตัวนี้นะครับถือว่าสภาพเนี่ยแห้งสวยดีทุกจุดเลยนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวขึ้นไปด้านบนกันหน่อยนะฮะเดี๋ยวเปิดดูเครื่องยนต์ให้ดูนะครับเนี่ยนะฮะในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของเจ้าตัวนี้นะก็ตามสไตล์นะฮะรถขุด ยี่สิบ ตันทั่วไปเลยนะครับเขาจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์นะครับหกสูบเทอร์โบนะตัวนี้นะครับอ่าเป็นหกสูบเทอร์โบนะแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องของเขาเนี่ยจะเป็นตัว CATERPILLAR สี่หกจุดสี่ นะครับตัวนี้นะครับนี่สวยๆเลยนะ อ่าเดี๋ยวดูสภาพเครื่องใกล้ๆกันนะครับ ครับ เนี่ยนะครับแห้งดีทุกจุดนะจุดรั่วซึมไม่ต้องถามนะฮะไม่มีเลยนะตัวนี้นะครับแห้งดีมากๆนะครับแล้วก็เสียงเครื่องเนี่ยก็ทำงานได้แน่นดีมากๆเช่นกันนะจุดรั่วซึมไม่มีเลยเสียงเครื่องก็ปกติเลยนะครับไม่มีอะไรที่ผิดปกตินะออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับนี่ปิดฝาก่อนนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวลงไปด้านล่างกันต่อนะครับ ชึบ นี่นะครับ นี่ด้านข้างนะครับตีตา CAT แล้วก็ สามสองศูนย์ D แบบนี้เลยนะครับ ชึบ นี่ นี่นะครับในส่วนของสภาพปั๊มเปิมของเขาเนี่ยแห้งสวยดีหมดนะจุดรั่วซึมไม่มีเช่นกันนะครับตัวนี้นะครับอ่าด้านหลังนะฮะโลโก้ CAT ตีตาเบ้งๆแบบนี้เลยนะครับเท่มากนะฮะ อ่าหล่อๆนะครับฝั่งนี้ก็เช่นกันนะโลโก้ CAT สามสองศูนย์ D มีติดมาครบนะครับนี่ อ่า ในส่วนของแผงหม้อน้ำกรองอากาศนะฮะหม้อแบตเตอรี่อยู่ฝั่งนี้หมดเลยนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยมีตัวสลับ control นะฮะมาให้เรียบร้อยเลยนะครับก็ถือว่าดีมากๆนะตัวนี้นะครับส่วนมากเนี่ยจะมีติดแค่ในรถรุ่นใหม่ๆนะครับลูกค้าครับตัวนี้ก็เป็นรุ่นใหม่นะก็มีติดมาให้เรียบร้อยเลยถือว่าดีมากๆนะครับแล้วก็ตามสไตล์เครื่องจักรของ Caterpillar นะฮะเขามีสวิตช์นะฮะเปิดปิดแบตเตอรี่นะครับติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับนี่แจ่มๆเลยนะครับ อ่าสวยนะคันนี้นะครับ CAT สามสองศูนย์ D นะครับอ่าเดี๋ยวไปดูภายในกันหน่อยนะครับ ซิป อ่านะครับเปิดเข้ามานะฮะหน้าตาภายในก็ประมาณนี้นะครับเบาะของเขาเนี่ยถือว่าเจ้าของเก่าดูแลดีมากนะหุ้มนงหุ้มหนังมาให้เรียบร้อยเลยนะครับอันนี้เป็นผ้าคลุมนะลูกค้าครับแต่ก็ถือว่าใส่ใจรถดีมากๆนะฮะติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับนี่นะฮะ นั่งเลยนะครับอ่าหน้าจอเป็นสีหมดแล้วนะครับสวยงามเหมือนหน้าจอโทรศัพท์เลยนะครับดูง่ายนะฮะแล้วก็พวกแอร์การทำความเย็นของเขาเนี่ยมาพร้อมใช้นะครับเย็นเจี๊ยบนะฮะโอเคเดี๋ยวมาลองตัวเดินกันก่อนนะครับ นี่นะเดินหน้านะครับ ถอยหลังนะครับ เนี่ยบิดขวานะครับ นี่บิดซ้ายนะครับ นะ ตัวเดินปกตินะฮะแล้วก็สู้แรงดีมากๆนะครับตัวนี้นะครับมา ลองระบบ control กันนิดนึงอันนี้ฝั่งขวานะครับ นะฮะ ความหงายนะครับปกตินะครับ นี่นะฮะ control ฝั่งซ้ายนะครับสวิงขวา ซ้ายนะครับนี่ปกตินะครับ บูมเข้าออกนะครับใช้งานได้ครบหมดนะตัวนี้นะครับพร้อมลุยนะครับบอกเลยอ่ะเดี๋ยวลองกดตัว test ปั๊มกันนิดนึงนะครับ นี่นะฮะลอยขึ้นได้นิ่มๆนะครับสบายๆชิวๆเลยนะครับอ่าปั๊มเนี่ยยังบอกได้ว่าเลยว่าทำงานได้แรงนะฮะนิ่มแล้วก็ไวตามไม้ตามมือดีมากๆนะครับนี่นะฮะเอาไปเนี่ยพร้อมลุยนะคันนี้นะครับบอกเลยนะครับอ่ะนี่นะฮะอันนี้ก็จะเป็นการนะครับพาชมสภาพรอบคันนะสภาพเครื่องนะฮะสภาพภายในแล้วก็เป็นการลองขับ test นะครับเบื้องต้นนะของเจ้าตัว Caterpillar นะฮะสามสองศูนย์ D Dog คันนี้นะครับก็บอกได้เลยว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมาสวยทั้งคันนะลูกค้าครับแล้วก็ในส่วนของระบบเครื่องนะฮะปั๊มเอยตัวเดินของเขาเอยเนี่ยทำงานได้แน่นแรงดีหมดเลยนะครับเอาไปเนี่ยพร้อมลุยงานได้เลยนะคันนี้นะครับแล้วก็ค่าตัวของเขาเนี่ยน่ารักมากๆเช่นกันนะฮะอยู่แค่ล้านต้นๆกลางๆเท่านั้นเท่านั้นนะครับอ่าถ้าเกิดท่านใดที่สนใจนะครับสามารถโทรเข้ามานะฮะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะอาจจะมีรูปของเขานะละเอียดละเอียดรอบคันพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขานะครับแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูการทางไลน์อีกตามเคยนะครับอ่าส่งให้ดูเปรียบเทียบนะฮะเอาไว้เป็นตัวเลือกการทางไลน์อีกรอบหนึงด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับนี่คันนี้นะฮะพร้อมใช้แน่นอนนะฮะสวยมากนะฮะสเปคก็ full option มากๆทั้งลายแยกทั้งแทร็กใหญ่นะครับท่านไหนได้ไปเนี่ยคุ้มค่าแน่นอนนะครับก็ฝากไว้เท่านี้นะฮะกับตัว Caterpillar สาม สอง ศูนย์ D Dog คันนี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแล้วชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะครับสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ